ตอนนี้ที่ก็ยอดต้นเหตุติ๊กติ๊กอ่ะโอ้ย
โอ้ไปละ ไปละ
กำเดียวได้40,000ฝ่ายได้40,000
เรียบเดียวเนาะ
3-4วันนะนะ
นี่เดี๋ยวจะสวนคน
3-4วันนะนะที่คนดูนะ
โอนมา
ก็3-4วันน่ะ40,000ไปอ่ะ
ขึ้นไป
ยอดรายได้อ่ะ เขาดูติ๊กติ๊กอ่ะลุบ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 
จ้ะ
ล้านไปอ่ะ
วิว
โอ้ล้านไป
ล้านปลายวิวอ่ะล้านสามวิวอ่ะ
ไปวิว
ตกเขาเรียกว่าสันเนาะ ที่ข้านไส้เว้ยไหวเว้ย เขาบอกใจยังอ่ะ
เอาแต่เดียวพอละเหลือเบอร์ละ
มันที่ข้านไส้บ่ได้บ่ใจยังอ่ะ
โอ้เจ็บหลังมาแล้ว
ไอ้หูดีอยู่นะตอนเหนี่นะ ฮะ ที่กับเตี้ย มันที่ข้านนี้อ่ะน้ำตอนมวนกัน
ก็ม่วนหลังม่วนเนาะ
กำเนี่ย
ไปได้ไปได้เจอหน้าก็ไปได้ นี่ได้อยู่น้อยไป
เป็นอย่างนี้
เอาตัวนั้นออกก่อน เออปล่อยก่อน
หลักอ้วนมันเบื่อ
เลือกได้เหรอ
ไอ้เขาให้สูงไว้หลักอ้วนหมดตั้งแต่ตัวนี้ กำเดียวแล้ว กำเดียวมันได้ไม่แข็งแล้ว นี่มันหวานแหนะมันหวาน มันยุ่งยาก
อันนี้หวานนะ
หวานแหนี่ใช่ไหมแห ในหล่อนเนี่ยหวานขนาดอะ
อันนี้ร่อน ก็หวานก็ได้นะถ้าตัวใหญ่ก็ได้บ้านี่ มันต้องหวานนะแหนี่นะ
หวานขนาดแหได้หล่อนเนี่ย
เหมือนกับแน่งเหมือนกับแน่งเนาะ
เหมือนกันแน่
เหมือนกับแน่งเลย
ขี้ขาน
สงสัย ตัวนั้นบลอดเลยอ่ะได้อยู่ได้อยู่นี่
มันจะเยอะใจตัวเหตุจะมัวใจขี้ขานอย่างเอี้ย
อันนี้เอาบอสอันนี้
มันติดขนาดล่ะ
ฮะ
มันติดแกะออกยากล่ะ
โอ้มันปือ มันปือขนาดนั้นเวลาอย่างนี้นะแบบนี้นี่นะ
มีขี้เป็นเนาะ
เนี่ยถือว่าไอ้ละเป็น2-3 ปีมั้ย
ใหญ่เหรอ
ของมันขายจอมเบ็ดขายตกต่ำนั่นก็
อืมเขาก็จำเหรอ
จอมเบ็ดนี้ตกต่ำนี้ อันนี้ตกต่ำ
คุ้มกันเนาะ
เอา20,000อยากจะได้เงิน15,000 บาทได้ไป5,000ปล่อยมัน
โอ้ได้กับน้านี่
ปล่อยมัน
นี่เอาเนาะเอา สะพายหมื่นปัน5,000ก็วันเดียวมันก็ถือว่าสุดยอดดู เสาะไหนไปได้นี่
ไอ้อ่อนไอ้หูเขียวไอ้อ่อนหมดเลย
มันพูดง่ายในวันแห่เอ็นนี่
ถ้ามันแบบโคก็ดีอยู่ถ้ามันใหม่ๆก็จะเหนียวอยู่
ได้เลย อืม
จะไปเอาตากแดด
บอกแต่แดดเนาะ
ตากแดดนี่มันได้ฟันคอ
อืม
ติดได้
เลือดอะไรใหญ่เนาะ
ดีแล้ว
มัน